ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมทอดผ้าป่าสร้างพระเจดีย์ศรีบางเบ้า วัดบางเบ้า เกาะช้าง จังหวัดตราด ติดต่อพระอธิการลือชัยธรรมวัฒโน 089 407 0424 หรือสมทบบุญได้ที่บัญชีพระลือชัยวัฒนไมตรี สร้างเจดีย์วัดบางเบ้า ธนาคารกรุงไทยสาขาเกาะช้าง เลขที่บัญชี 572 013 2570
ขอเอาบุญนำหน้า เอาศรัทธามาเป็นตัวตั้ง มีสิ่งดีๆที่ไหน จะอยู่ที่ใดๆจะตามไปเป็นพลัง เอาเรื่องดีมาบอกมาเล่า เอาเรื่องดีๆมาบอกมากล่าวสถานีของเรา สถานีพลังบุญ สถานีของเรา สถานีพลังบุญ
ร่วมสนับสนุนโดย Line OA ใจฟ้าพลังบุญ
ขอเอาบุญนำหน้า
ผลิตภัณฑ์ด็อกเตอร์ป๊อปปี้
เอาศรัทธามาเป็นตัวตั้ง
สบู่สมุนไพรตะวันเดือน
ดีๆที่ไหน จะอยู่
ถึงแล้ว เกาะช้าง ที่เราจะไปสร้างเจดีย์สีบางเบ้า มากับ ชวนอุ้ย อาจารย์นะอาจารย์ผมเองเป็นผู้ก่อสร้างเจดีย์เลย อาจารย์ช่วยอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่นี่
อาจารย์ช่วยเปลี่ยนไป
ไม่ได้อาจารย์ช่วยอันนี้ลำไยเป็นลำไยอะดีแล้วอย่าให้เป็นอย่างอื่นค่ะ
เป็นลำไยไม่ได้เป็นอาจารย์ชวนไม่ได้เปลี่ยนไปนะ
จ้า ไม่ได้เปลี่ยนไปไม่ได้เปลี่ยนไปคุณลำไยค่ะ
ที่จะไป
จะไปวัดเจดีย์ศรีบางเบ้าที่เห็นก็เห็นพี่พูดบอกว่าจะไปสร้างเจดีย์หนูก็อยากไป
ก็เดินตอนนี้ผมถามหาอาจารย์ช่วยแกอยู่ไหน
เออ
อาจารย์ช่วยอยู่ไหน
อืม
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหช่วยมึงจะไหว้ทำไงเราเจอกันแหมนอบน้อมมีเมียสวยนะ
มาฐานะใหม่ กรรมการวัดครับ
เอ้าไม่ใช่เมียหรือไม่ใช่ใช่ไหม
คุณเปรม
อ๋อคุณเปสวัสดีครับแล้วเอาเข้ามาทำไมเนี่ย
โอ้ยพี่หนูมีตำแหน่งนะพี่
ตำแหน่งอะไร
เป็นรองประธานที่จะจัดสร้างเจดีย์ศรีบางเบ้าพี่
อ๋อ 50,000
โอ้ยไหนบอกแค่500โอ้กูไม่เอาแล้วพี่
โอ้ย งานนี้คุยกันได้ต่อรองกันได้เรื่องได้เรื่องบุญไม่มีว่าจะต้องเท่าไหร่เท่าไหร่เมาตามศรัทธา
มันได้เหรอ โอเค 500นะ
พร้อมแล้วครับพวกเรามากันพร้อมกันทุกคนแล้ว
ค่ะ
โอเค
เชิญลงเรือเลยครับ
โอ้โหบรรยากาศ โอ้ย จะบ่นอะไรอะไรเหมือน
แกรออะไรทำไมไม่ไป
ตาช่วยรอตาช่วยอยู่ไหน
อะไรอยู่ไหนนะแกคิดว่าแดดมัน 6 โมงเช้าหรือไงเนี่ยฮะ
ไปเคลียร์ให้แล้วครับ ผมไปเคลียร์ให้แล้วครับ
นี่ก็จะสวัสดีเลยนักหนาก็ไม่รู้
ฮัลโหล อ๋ออยู่ที่ช้างเหรออ๋อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอเคโอเค
ฮะยังไงฮะ
ฮะ
เคลียร์ให้แล้วครับ40 นาทีครับ
อ้าว
หมายความว่าไงอะช่วย
รออีก40 นาทีครับ
เรือถึงจะมา
ครับผม
ไหนมึงบอกมึงยิ่งใหญ่ที่นี่มากอะสามารถเคลียร์ได้ทุกเรื่องอะให้กูรอทำไม
ใช่ นั่นน่ะสิ
ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยต้องรอ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ครับผม
คำว่าผู้ยิ่งใหญ่ต้องรอ
ต้องครับ
โอ
รอ้
ขอพระทัยมึงมากนะ
เออ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอเคโอเคไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง40 นาทีอีกตั้งนาน
เออ
เออ
เออเออก็
มึงก็รู้นี่นะอีกตั้งนานเดี๋ยว
มึง นั่นน่ะสิเออแล้วจะรออะไรจะรออะไร
กูกำลังจะบ่นว่าข้าวสักเม็ดน้ำสักหยดยังไม่ตกถึงท้องกูเลยมันก็ยังบอกว่าให้รอรอ
โอ้โห แล้วไม่รอแกเนี่ยรออะไรแกคิดว่าหิมะมันตกหรือไงไป
รอ ครับ
โอ้โหไป
ลำบากจังเลย สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับท่านประธาน
โอ้ย เป็นไงท่านรอง
ยืด
ดังกับมึงเยอะ มีกำลังใจตั้งเยอะสวัสดีครับท่านประธาน <laughs> ไม่มีใครทักมึงเลย
เดี๋ยว
ผมเตรียมข้าวหลามมาต้อนรับท่านครับ
ฮะ
ประธาน กับรองประธาน
Yes
เออ
รับข้าวหลาม
ครับผม
ค่ะ
เป็นอาหารมื้อ เช้า
อ๋อมื้อเช้าเหรอครับ
ครับผม
เออเออ
ลองดูนะครับหิวหิวอย่างนี้ยิ่งดีเลยครับ
อ๋อ
สุดยอดเลยครับ ไม่ลองไม่รู้ครับ
อ๋อ ครับ
จากอยุธยาเลยนะครับ
ไม่ใช่ เขากินเนื้ออันนี้
คือยังไงอ่ะ
อร่อยไหมครับ
ตกลงให้กินทางไหน
กินข้าวกินข้าวนี่เขาให้กินข้าว
อ๋อไม่ใช่นี่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยไอ้ช่วยแล้วมึงก็ไม่บอกกู
อ่ะ
<laughs>
พวกเดียวกันแน่ๆเลย พวกเดียวกัน ยินดีต้อนรับคณะทอดผ้าป่าของคณะคุณโถและคุณนกลำไยเชิญขึ้นเรือได้เลยนะครับ คณะครับคณะ แถวหนึ่งครับแถวหนึ่งครับ
ขอบคุณชาวบางเบ้าทุกท่านที่มาต้อนรับนะครับ
ฉันก็เช่นเดียวกันนะ ข้าวหลามมึงอ่ะอร่อยมาก
ผมก็ยังไม่ได้นะครับ พวกผมทีมแม็กกิจก็มาทางเจดีย์วัดบางเบ้าด้วยใช่ไหมครับ พวกเรา
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจัดให้
เย้
เอานี่ตัวแล้ว แล้วมึงไปยืนตรงนั้นทำไมเล่า เอ้ยนี่ ชอบให้ขึ้นเสียงสูง
เขาผิดเหรอ
เอาใครทำอย่างนี้จะถูกหวยไว้ อ่ะยังไงล่ะพี่ช่วย
ผมนัดพี่ถั่วและที่นี่เพราะเกรงว่าพวกเรายังใหม่กับเกาะช้างถนนหนทางที่ค่อนข้างยากลำบาก คุณไก่จึงได้จัดสองแถวมาเพื่อจะรับพวกเราไป
ช่วยถามจริงมาใหม่บ่อยๆว่าไอ้เกาะช้างเนี่ยฮะ มึงไม่ยอมอยู่กรุงเทพมันเพราะอะไรวะ
ถ้าไม่มีของดีคงไม่มานะ
ดูมันพูดเหมือนมีเมียใหม่ที่นี่
หรือเปล่าหรือเปล่า
หรือเปล่า
ใช่
ศรัทธาคือศรัทธา บุญคือพลัง ทุกคนเข้มแข็งไหมครับ
เข้มแข็ง
เข้มแข็ง
เข้มแข็งเย้
โอ้ย ขับดีๆหน่อย
เหมือนขึ้นรถไฟเหาะเลยสนุกจังเลย
เยอะไปไหม
สนุกนะ
เส้นทางแบบนี้มันเหมือนเส้นทางสร้างบุญบารมีจริงๆนะถั่วนะ
จ้ะ
ถึงแล้วครับวัดบางเบ้าครับเชิญครับเชิญทุกท่านนะครับ
จ้า ถึงแล้ว ลงดิ จะนั่งหาสวรรค์อะไรอีกอะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมัง
ธัมมังนัมสสา
ใครเอาข้าวบ้างครับ ได้แกะดิแกะดิ อยู่ทำวันๆทำอะไรบ้างมึงเนี่ย โอเคใครเอาหนุ่มใจพี่เอาไหม เอาข้าวจ้า โอ้โทษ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 โอ้ยมันดุอะไรกันนักหนาวะ
อ่ะอันนี้เอาหมกพอหมกไป
ห่อหมกห่อหมก
พี่อามา ตักให้ เหรอ
รวมไปเลย
แม่
แดงแจ๊แจ๋เลยแดงหวานทำชื่อจิตหวานสนิทจับใจโซดาแดงจ้าโซดาแดงเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไป ไอ้นี่ขโมย เอาไปก่อนเลยคนแรก ทำไมไม่ช่วยกันร้องทำไมเดี๋ยวก่อนมันตีด้วย อยู่ๆจะมาเอา น้ำแดงก่อนน้ำแดงก่อนน้ำแดงก่อนน้ำแดงจ้าน้ำแดงจ้าน้ำแดง
เออ
ชาววัดบางเบ้าขอต้อนรับทีมหนังพลังบุญ คุณถั่วและเชิญยิ้ม คุณลูกนกสุภาพร
อ่ะ
และคณะนะคะ วันนี้ที่มาร่วมบุญ ร่วมสร้างเจดีย์ สีบางเบ้านะคะ
เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
เจ้าเยอะ
ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทมไปมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ
มาเร็วมาเร็ว
เลยเช่นชาติ เป็นคนบ้านนอกหอกนาไม่รัก แต่อย่ามาเรียกลำไย
ขอเจริญพรพลังบุญ โดยมีคุณถั่วและคุณนกสุภาพรได้ร่วมสร้างเจดีย์เพื่อถวายพระพุทธเจ้าก็เป็นบุญที่โยมได้มาสร้างเจดีย์สี่บ้างเบ้าโยมอธิษฐานตามพระศรีวลีนะว่าเกิดชาติหนึ่งภพใดเนี่ยก็ขอให้อย่าพบกับความว่าไม่มีอีกเลย ให้เหมือนพระศรีวลีจะอยู่แห่งหนตำบลใดมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอาตมาก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลสมความปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ
สาธุ สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมายังพันเต
บังสกุลจีวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
สะปะจีวรานิ
สะปะจีวรานิ
ภิกขุสังฆ
อิมังปังสุดาจีวรังอสามิกังแมหังปาปุนาติ
สาธุสาธุ สาธุ
ก็ให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่โยมได้ตั้งจิตอธิษฐานมาสร้างเจดีย์ศรีบางเบ้า ก็ขอให้พระพุทธเจ้ารับรู้พระธรรมพระสงฆ์รับรู้ให้โยมประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองได้สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ในอนาคตการทั่วทุกตัวท่านทุกตนทุกคนเทอญ
สาธุ สาธุสาธุ บุคคลสำคัญนะครับที่นำพาบุญมาให้กับพวกเรา
ค่ะ
ท่านมีสติปัญญาและก็ที่เฉลียวฉลาดที่สามารถสร้างเจดีย์นี้ขึ้นมานั่นคือ
อาจารย์ภานุวัฒน์
ของอาจารย์ภานุวัฒน์หรือพี่ช่วยนะครับเชิญนิดนึงครับเชิญครับท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนและมาในวันนี้หรือพี่ถั่วและนะครับแล้วก็คุณนกสุภาพร เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่พวกเราได้มีโอกาสพบ พี่ถั่วและตัวเป็นๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อขอโทษครับ ผมเมื่อกี้จับแล้วไม่เจอตัว
จะเป็นยังไงก็จะทนกันไป จะเป็นกำลังใจเดินสู้ไปไม่หวั่นจะร้อนหรือหนาวเราร่วมใจฝ่าฟันจะเป็นยังไงจะดีจะร้าย ฉันยังมีเธอเก็บใจไว้นานรักเธอจนได้ หมดไปแล้วความหวั่นไหว เป็นเพราะใจเธอที่มีให้ฉัน เมื่อเธอบอกรักนั้นสักเพียงไหนยิ่งใจผูกพันฟันฝ่าบากบันพ้องไทยด้วยกัน
ช่วย 40 กว่าปี ที่เราไม่ได้เจอนายเลยนะ ตั้งแต่ที่ เราเรียนกันมาเป็นเพื่อนกันมา เราขอโทษนะ ที่เราพูดจาอะไรแรงไป
ไม่เป็นไรเพื่อน ศรัทธาก็คือศรัทธา ที่ผ่านมาเราทำเพื่อพระพุทธเจ้า ศรัทธาที่มีอยู่นั้นมันเต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจเพื่อน ที่ผ่านมาเราทำงานด้วยความยากลำบากมาก เพราะว่ากว่าจะเข้าใจคำว่าเจดีย์ ที่ทำเพื่อพระพุทธเจ้านั้น มันผ่านอะไรมามากมาย เจดีย์บางเบ้า เป็นเจดีย์ที่ กูหวังมากเลยนะ ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางทิศตะวันออก ที่เป็นที่พึ่งของ ทุกๆคนไม่ใช่แค่พุทธศาสนานะ พลังพุทธานุภาพนั้นเปี่ยมด้วยเมตตาที่หาที่สุดไม่ได้ มันไม่รู้จะบอกยังไงนะ มันเกิดกับตัวกู โดยที่กูก็ไม่รู้จะเล่ายังไงเพราะว่าคนอื่นไม่อาจจะเข้าใจได้ กูมีการตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ว่าชีวิตที่เหลือนี้กูทำด้วยศรัทธาที่มีต่อพระพุทธเจ้า จะเป็นจะตายยังไงก็ยอมละ
แล้วนายทำมา กี่องค์แล้ว
11 องค์แล้วกำลังออกแบบอยู่อีก2 องค์ ก็ประมาณ13 องค์ เขาเร่งอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะที่แม่สายนี่กูหวังมากเลย ว่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ จะทำให้เกิดความสามัคคีระหว่าง ประเทศแถวนั้น
ถ้าอย่างนั้น เราขอร่วมศรัทธากับนายทุกที่ได้ไหม
เยี่ยมเลยเพื่อน นี่คือสิ่งที่กูต้องการมากเลย
ได้ กูขอโทษนะ
โทษอะไร
ที่กลัวปากหมาไปหน่อยอ่ะ
มึง ปากหมา แต่มึง ปากหายเหม็นแล้ว กูดีใจว่ะ
โอ้ยมึงจะไหว้กูทำไมอีกเนี่ย กูไม่อยากจะเสียงดังกับมึงเลยมึงจะ
กูเผลอว่ะ
เพื่อนกูมาเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเผลอไปกูดีใจมากไป กูเป็นอย่างเงี้ย แก้ไม่หายไม่รู้จะทำยังไง สุดยอดเลยเพื่อน สุดยอดสุดยอด
หลวงพ่อครับวันนี้ตัวผมเองแล้วก็ญาติโยมที่มาจากกรุงเทพต้องกราบลาหลวงพ่อกลับกรุงเทพก่อนนะครับแต่ภารกิจอันใหญ่หลวงของพวกผมตั้งเจตนาไว้ว่าจะมาช่วยวัดบางเบ้านี้ในการทำเจดีย์จะกลับมาทำให้รุ่ร่วงและสำเร็จ ให้จงได้ครับ
อาตมาขอให้ญาติโยมที่มาเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วก็ให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย จะทำสิ่งใดก็สำเร็จโดยเร็วแล้วก็ให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รักษาโยม <coughs> ให้ มี ความสุขมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นฝันยืน ได้ ทรัพย์สมบัติมหาศาลแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมถึงซึ่งความพ้นทุกข์ ตลอดทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 ช่วย คือ เราขอโทษนะเว้ย ที่ไม่สามารถจะอยู่ช่วยแกไปตลอดงานได้
นี่
เพราะว่าเรามีภารกิจจริงๆ
ไม่เป็นไรเพื่อน นกมันยังอยู่
พวกผมก็ยังอยู่ครับพวกเราตกลงกันแล้วเราจะปักหลักอยู่ที่นี่จนงานเสร็จใช่ไหมครับใช่
อ้าวเราไม่คิดจะกลับบ้านกลับเมืองกันไง
โอ้ยอยู่จนงานแล้วเสร็จเลยครับพี่ถั่วแระ
อ๋อเอ้าขอให้ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยนะ
เอาพวกเราไปส่งพี่ถั่วแระ
เอ้ยใครจะกลับใครจะไปเนี่ย ไปไปไปสวัสดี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 ทุกคนสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สถานีของเรา สถานีพลังบุญ